แดงนะ
ใช่ใช่ใช่นี่ดูระบาย หนูระบายเลขอะไรลูก
เลขสอง
สีอะไรลูก
สีเหลือง
สีเหลือง
เลขสองห้ามไปโดนเส้นดำๆนะ
ใช่ใช่
เนี่ยแบบที่เขียนห้ามห้ามเขียนเปล่า เขียนไหม
ไม่ต้องเขียนครับ
อ๋อ
โอ้เก่งมาก เก่งมาก เก่งที่สุดในโลกเลย ว้าว ดูบรรทัดที่สองสิลูก มีสีมีเลขสองไหม อ่า ระบายเลขสองเลขสอง
เลขสองอยู่ตรงนี้ตรงนี้ก็มี
ใช่ใช่เลขสอง
ตรงนี้ก็มี
ครับ
ห้ามเขียนตรงตรงตรงนี้ห้ามตรงนี้เขียนอันนี้ก็ไม่เขียนอันนี้ไม่เขียน
ครับ ครับ เลขสองก่อนลูก
เลขสองอยู่ข้างล่าง
ครับ เลขสองนะ เลขสองนะ โอเค
มาแต่ละยาวเลย
ใบอยู่
มันมีไหมหนูนะ
เลขสอง
ตะเหลงอ่ะ
เลขสองลูก
ดูดิ
เลขสอง เลขสอง เก่ง เก่งมาก ยอดเยี่ยม
ดูดิอย่าให้พูดตามซ่องสิก็เดี๋ยวก็ฟับก็ให้ก็
เลขสอง ไหน เลขสองอีกลูก
โดดทั้งโคตร
อยู่ข้างนี้
ไหนไหนไม่ใช่ไม่ใช่เออถูกต้อง
ยังลำโทรศัพท์อยู่เลย
เลขสอง เก่งมาก ว้าว นั่น นั่น เลขสอง บรรทัดที่สามลูก อยู่ไหน อยู่ไหน บรรทัดที่สาม เก่งมาก ยอด
เล่นได้แล้วชอบไปโดนให้เกะกะ
เยี่ยม ยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยม เยี่ยมมาก
สีทองก็ลำเลย
อ๋อสีทองกระรามเลยใช่ไหม
เนี่ยชุดหนูก็สีทอง
ใช่ใช่ใช่ แสดงว่าเป็นเด็กเก่งอะดิ
ไปด้วย
ใช่ปะ ใช่ปะ
ใช่ ดูเรียนว่าท่ามพ้นได้ยังไม่
ให้แรงดิหักเบาแต่มันก็ไม่หักสิ
นะ
ให้โซให้อยู่บหกก่อน
นาน อ่า บรรทัดต่อไปมีเลขสองไหมลูก
นี่ข้างล่าง
โอ้ระบายเลย
ครับ
ครับ เหลือสองอีกกี่อัน
สอง
อุ้ย เหลืออีกกี่อัน นี่อีกอันหนึ่ง นี่อีกอันหนึ่ง นี่อีกอันหนึ่ง
มีสาม
ครับ
นี้ด้วย
โอเค
แม่ระบายตรงนี้แห่ละ
นั น เก่งมาก เก่งมาก โห เก่งมากลูก
ที่เหลืองหมดเลยไหม
ครับ
ด้วยบัตรด้วยเคยอยู่บัตรสอนใส่ระบายไม่ได้
โอเค อ่ะ ต่อไป ต่อไปเลยลูก โอ้ เก่งมากลูก เก่งครับ
ส่งวันนี้ให้พ่อหนูไปส่ง
เก่งมาก เก่งมาก
มีพ่อวันนี้แม่ส้มไม่ว่าง
โอ้ เยี่ยมมากครับลูก เก่งที่สุดในโลกเลย เก่ง เก่ง อ่า เลขสองเสร็จแล้ว ตบมือหน่อย ตบมือ ตบมือ เก่งมาก